การลงทุนกับการเกษียณสำคัญไหมเราว่าสำคัญนะลูกหมูมองว่าเราเปิดประเด็นของเรื่องการเกษียณก่อนนะคะเราลืมไปว่าเราต้องใช้เงินด้วยหลังจากที่ไม่มีงานทำแล้วแต่จริงๆแล้วเราบอกว่ามันสำคัญกับทุกทุกคนนะคะย้ำนะคะสำคัญกับทุกๆคนเพราะว่าทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายนะคะฉะนั้นเรื่องการเกษียณก็เลยบอกว่าเป็นการเตรียมเสบียงไว้สำหรับที่ไม่มีรายได้เข้าเราจะต้องมีเงินจุนเจือไปตลอดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะงั้นเราบอกว่าสำคัญไหมก็ขีดถูกเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ไม่ได้เร่งด่วนงั้นก็ฝากน้องๆไว้ว่าถ้าคุณคิดเร็วเช่นคิดตั้งแต่อายุสามสิบนะคะใช้ชีวิตมาเรียนหนังสือเสร็จสักยี่สิบทำงานสักสิบปีเลิงล่าถูกไหมคะก็สามสิบพอดีเราเริ่มคิดว่าอ๋อเราต้องแก่แล้วนะเริ่มเก็บตั้งแต่อายุสามสิบคุณมีเวลาเก็บถึงสามสิบปีจนถึงหกสิบถูกไหมคะแต่สำหรับพี่ลูกหมูอ่ะก็เป็นปุถุชนธรรมดานะคะที่เลิงล่าเหมือนกันค่ะโอ้ใช้เงินเพลินเลยเงินหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆคิดได้ตอนสี่สิบห้าตอนแรกคิดว่าตัวเองว่าสายนะคะแต่พอเราเรียนรู้ปุ๊บโอ้โหเราเพิ่มรายได้มากขึ้นลดค่าใช้จ่ายในตัวให้มากที่สุดแล้วก็เริ่มเอาไปลงทุนค่ะต้องใช้คำว่าเริ่มเอาไปลงทุนนะคะเราใช้เวลาสิบห้าปีเพื่อต้องการตอบโจทย์ว่าเกษียณเนี่ยที่เราตั้งเป้าไว้ตรงกับที่เราคิดไหมฉะนั้นสิ่งที่เราพูดมาคือเกษียณทั้งหมดแล้วเรื่องการลงทุนมันเป็นเรื่องที่ทำยังไงให้สิ่งที่เราคิดตอนหกสิบอ่ะมันตรงตามใจเราที่ปรารถนานะคะเพราะเงินหนึ่งบาทเนี่ยหรือหนึ่งร้อยเอาไปฝังตุ่มไว้อีกสามสิบปีมามันก็หนึ่งร้อยหรือหนึ่งบาทจริงไหมคะแต่ถ้าเกิดเอาไปลงทุนมันอาจจะกลายเป็นสองร้อยหรือสามร้อยก็ได้อันนี้คือผลประโยชน์ที่ได้แต่ขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงนะคะการลงทุนมันมีความเสี่ยงเราต้องศึกษาให้เวลากับมันและเข้าใจมันมากๆนะคะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราผนวกกันเกษียณกับลงทุนมันก็เลยเป็นของคู่กันอันนี้เราพูดถึงก่อนเกษียณนะคะหลังเกษียณเนี่ยต้องลงทุนไหมก็ตอบอีกเหมือนกันค่ะห้ามโดนคนหลอกนะคะว่ามาลงทุนแล้วเนี่ยหมื่นนึงจะได้ สองหมื่น สามหมื่น อันนี้เป็นไปไม่ได้เขาหลอกคุณนะคะแต่สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือการลงทุนคือจะทำยังไงให้เงินมันเก็บสะสมได้และเวลาเราใช้ไปทุกเดือนทุกเดือนแล้วเงินต้นเราลดน้อยลงอันนี้มันก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการลงทุนหลังเกษียณอีกเหมือนกันฉะนั้นก็ตอบได้เลยว่าการเกษียณการลงทุนเป็นของคู่กันเหมือนคู่แฝดอะค่ะ